สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล OKล็อตเตอรี่ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 10 เลขฮิต OKล็อตเตอรี่ 59 89 13 26 67 28 64 56 86 23 รวมเลขเด็ดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ 67825 เดลินิว 6418539 บางกอกทูเดย์ 7083614 ตัวเลขชนกัน 3 สำนัก 6 8 นำ OKล็อตเตอรี่เทียบชนกับแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกัน 8 ชุด 59 89 13 26 64 56 56 ของแม่ทำเนียนเป็น 65 86 86 ของแม่ทำเนียนเป็น 68 และ 23 ชุดตัวเลขที่ไม่ชนกัน 2 ชุด 6 7 2 8 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ